ทักษิณ มึงลืมตัวไปเหรอเยี่ยมึงจาบจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์ในขณะนี้กูนี่ลูกศิษย์หลวงตาแล้ววันหลังเนี่ยผมจะเล่าเรื่องมันกับหลวงตาและกับผมเรื่องหลวงตาให้ฟังต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพราะว่าในที่สุดแล้วทักษิณก็ต้องตายอย่างทุรนทุรายผมเชื่อมั่นและนั่นคือที่มาของฟอกไตทุกวันวันละ10 ชั่วโมง
กสม.ขยม สนธิตอกซ้ำ เผยจุดจบทักษิณสุดอนาถเปิดวาจาสิทธิ์หลวงตามหาบัวสุดขนลุกกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงค่ะสำหรับเรื่องของนายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ที่ก็กำลังอยู่ในช่วงของการพักโทษจากการที่กสม.ค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้มีการออกมาสอบเรื่องของการรักษาและการควบคุมตัวของนายทักษิณของโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์จนทำเอาสะเทือนไปถึงเหล่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องอย่างมากและก็ยิ่งกลายเป็นประเด็นค่ะให้คนที่พร้อมจะขยี้เรื่องนี้ออกมาแฉทักษิณรัวๆและก็มีการขุดประเด็นต่างๆออกมาสาวไม่หยุดอย่างล่าสุดค่ะในโลกโซเชียลต่างก็มีการให้ความสนใจอย่างมากจากกรณีค่ะที่นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้มีการออกมาทำคลิปค่ะสนธิเล่าเรื่องซึ่งก็มีการทำออกมาค่ะเพื่อที่จะแฉวีรกรรมเก่าของนายทักษิณซึ่งก็พบว่ามีตอนหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งมีชื่อตอนว่าตัดแขนขวาทิ้งโดยนายสนธิค่ะได้มีการพูดถึงกรรมแล้วก็จุดจบของนายทักษิณบางช่วงบอกว่าคุณผู้ชมครับหลวงตาเคยให้พระอาจารย์ปิ๋วถ้าผมจำไม่ผิดนะพระเลขาท่านทำจดหมายฉบับหนึ่งมาหาผมบอกว่าหลวงตามหาบัวขอนิมนต์คุณสนธิลิ้มทองกุลขึ้นมาที่วัดป่าบ้านตาดและได้มีการนิมนต์คุณทักษิณชินวัตรมาด้วยในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ท่านทั้งคู่เพื่อมาพูดจากันต่อหน้าแล้วหลวงตาจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้ผมเป็นคนเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งทำอะไรผมก็ทำตามมีคนถามผมว่าวันนั้นเนี่ยถ้าหลวงตาบอกให้เลิกราต่อกันคุณสนธิเลิกได้ไหมผมตอบได้ว่าผมเลิกเพราะผมเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนที่มีญาณเป็นอรหันต์แล้วท่านมองอะไรทะลุก็ไปดูคนไปบ้านป่าเยอะตอนนั้นลูกศิษย์ลูกหาท่านทั้งนั้นผมก็ไปผมไปก่อน1 วันแล้วผมไปนอนในวัดวันรุ่งขึ้นถึงเวลานัด 10 โมงหลวงตาก็นั่งเป็นประธานผมก็นั่งพับเพียบข้างๆท่านคุณผู้ชมครับทักษิณไม่มาส่งใครมารู้ไหมครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรเขามากราบหลวงตาแล้วบอกว่าท่านนายกติดโน่นติดนี่ท่านชี้หน้าบอกใครให้คุณมาเราเชิญทักษิณชินวัตรไม่ได้เชิญคุณไปออกไป ไล่ผู้ว่าอุดรเป็นหมูเป็นหมาเลยท่านก็นั่งอยู่กับผมแล้วท่านก็หันมาพูดทักษิณมันหมดบุญละท่านพูดอย่างนี้เลยนะทักษิณมันหมดบุญแล้วต่อมาเมื่อได้มีการถามสนธิว่าถ้าทักษิณไปในวันนั้นอาจจะไม่มีถึงวันนี้นายสนธิตอบว่าก็แล้วแต่ท่านตัดสินอาจจะไม่มีถึงวันนี้พร้อมกับมีการเล่าต่อว่าก็มีลูกศิษย์เอกของท่านตอนนั้นเยอะแยะบอกท่านคะคุณทักษิณคุณสนธิเป็นลูกศิษย์ท่านยังไงท่านก็บอกว่าทักษิณเหมือนแขนขวาสนธิก็เหมือนแขนซ้ายแล้วบอกว่าถ้าวันนี้ทักษิณไม่มาแปลว่าอะไรก็แปลว่าแขนขวามันเน่าแล้วท่านจะทำยังไงก็ตัดมันทิ้งสิใช้แขนซ้ายอย่างเดียวนายสนธิบอกว่านี่คือตำนานเบื้องหลังหลังจากนั้นแล้วหลวงตาท่านไม่พูดกับทักษิณอีกเลยไม่พูดเรื่องทักษิณอีกเลยแม้แต่นิดเดียวพร้อมบอกว่าหลวงตาบัวพูดครั้งสุดท้ายที่สวนแสงธรรมแล้วครัวตรงนั้นมีแม่ครัวชื่อเจ๊หมวยหลวงตาลงมาอยู่สวนแสงธรรมเจ๊หมวยก็มาอยู่ด้วยเพราะอาหารที่หลวงตาฉันนั้นเขาระมัดระวังมากเพราะมีคนพยายามวางยาพิษหลวงตามหาบัวหลายครั้งทีนี้พอตกค่ำคนทำครัวรวมถึงเจ๊หมวยว่างซึ่งผมจะไปกราบท่านตอนค่ำพอเดินเข้าไปก็ไปเจอพวกเจ๊หมวยก็เรียกให้เข้าไปนั่งรอหลวงตาสักพักหนึ่งท่านก็เดินมาและนายสนธิค่ะก็ได้มีการเล่าการแต่งกายของหลวงตาบัวว่าในขณะนั้นท่านเดินมาใส่รองเท้าแตะมีจีวรมีสบงอันหนึ่งท่านก็เดินมาทักทายทุกคนกราบท่านนายสนธิบอกว่าเจ๊หมวยเนี่ยเป็นตัวการพูดขึ้นมาว่าหลวงตาเจ้าขาทักษิณตอนนี้ใหญ่มากคุมตำรวจคุมทุกอย่างในประเทศไทยแล้วเราจะไปยังไงหลวงตาก็หัวเราะแล้วบอกว่าไม่ต้องกังวลทักษิณมันจะไม่มีแผ่นดินอยู่นายสนธิค่ะมีการย้ำว่าสิ่งที่หลวงตาพูดนั้นพูดในวันที่ทักษิณมีอำนาจสูงสุดและบอกว่ามันจะไม่มีแผ่นดินอยู่ในอนาคตเงินทองมันมีเท่าไหร่ก็หมดไปแล้วสุดท้ายแม้แต่ชีวิตก็ยังรักษาไม่ได้นี่คือคำพูดสัจวาจาของหลวงตาแต่คนก็บอกว่าอ้าวแล้วทักษิณยังอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพราะในที่สุดแล้วทักษิณก็ต้องตายอย่างทุรนทุรายนายสนธิบอกว่าผมเชื่อมั่นคนที่อนันตริยกรรมกับพ่อแม่ครูอาจารย์เพราะทักษิณอยู่เบื้องหลังวิษณุเครืองามในการที่จะแจ้งบอกว่าสมเด็จญาณสังวรเนี่ยท่านไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ซึ่งไม่จริงโกหกเพราะทักษิณต้องการผลักดันสมเด็จเกี่ยววัดสะเกตที่ตระกูลของดามาพงศ์ของคุณหญิงอ้อเคารพนับถือเป็นอย่างสูงให้ขึ้นมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชแทนแล้ววิษณุก็เป็นคนคิดวิธีการต่างๆและนั่นคือที่มาที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่าหลวงตาบอกว่าวิษณุมันทำอนันตริยกรรมช่วงท้ายของชีวิตจะลำบากยากเย็น ขมขื่นทรมานจิตทรมานใจทรมานร่างกายและนั่นคือที่มาของฟอกไตทุก10วันวันละ10ชั่วโมงนอกจากนี้ค่ะยังพบว่านายสนธิยังออกมาฉะนายทักษิณถึงเรื่องที่นายทักษิณนั้นเคยมีการพูดกล่าวหาหลวงตามหาบัวในคลับเฮาส์ตั้งแต่ที่เจ้าตัวนั้นค่ะยังไม่กลับมาประเทศไทยซึ่งก็เป็นช่วงที่คนค่ะมักจะมีการออกมาแชร์วาจาสิทธิ์ของหลวงตามหาบัวที่มีการตำหนินายทักษิณเป็นจำนวนมากโดยในขณะนั้นทักษิณบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งหลวงตามหาบัวได้มาหาผมที่บ้านผมก็กราบอย่างดีผมก็รักเคารพท่านมากแล้วก็อ้างว่าหลวงตามหาบัวบอกว่านายกพาหลวงตาเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวหน่อยผมบอกโอ้ไม่ได้ครับเพราะว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวต้องทำหนังสือท่านก็โกรธคิดว่าผมไม่รักท่านไม่พาท่านเข้าเฝ้าโดยนายสนธิค่ะก็ได้มีการออกมาตอบทักษิณเรื่องนี้ว่าทักษิณเนี่ยนะเป็นคนที่จุดๆๆมากไปออกคลิปที่เมืองนอกบอกว่าหลวงตามหาบัวโกรธเพราะว่าหลวงตาจะให้เป็นคนพาเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นค่ะนายสนธิก็มีการด่าแรงแล้วก็บอกว่าทักษิณมึงลืมตัวไปแล้วหรอมึงจับจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์ขนาดนี้ตนนี่ลูกศิษย์หลวงตาแล้ววันหลังจะเล่าเรื่องมันกับหลวงตาและกับผมเรื่องหลวงตาให้ฟังพร้อมกับมีการบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเคยไปกราบหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดตั้งไม่รู้กี่ครั้งทำไมระดับท่านต้องให้มึงพาเข้าไปแล้วอ้างว่าโกรธท่านเหมือนที่อ้างว่าผมโกรธเพราะไม่ให้เงินกู้ผมทุเรศ ซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะก็พบว่าสิ่งที่นายสนธิกล่าวมานั้นเป็นความจริงโดยพบว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในขณะที่หลวงตามหาบัวยังอยู่นั้นได้มีการเดินทางไปกราบหลวงตามหาบัวหลายครั้งจากนี้คุณผู้ชมคะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าหลังจากที่กสม.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีการออกมาสอบเรื่องของนายทักษิณกับกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญในการดำเนินการไล่บี้เรื่องของนายทักษิณมากขึ้นท่ามกลางการเคลื่อนไหวภาคประชาชนที่ตอนนี้ค่ะก็เริ่มที่จะออกมาลุกฮือซึ่งนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นการนับถอยหลังสู่จุดจบของนายทักษิณตามวาจาสิทธิ์ของหลวงตามหาบัวหรือไม่
คำพูดมีคำโพสต์มีการโพสต์เฟซต่างๆของศิลปินชาติผู้นี้นะครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมินเมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับศิลปินแห่งชาติควรจะเป็นอีกต่อไปหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางศูนย์รวมประชาชนป้องสถาบันนะครับพวกเราก็เลยเดินทางมาที่กระทรวงวัฒนธรรมเพื่อที่จะยื่นถอดถอน
เจ้าที่เจ้าทางนี้มีเขาเรียกตี่จูเอี้ยภาษาจีนเขาเรียกตี่จูเอี้ยใช่ไหม มีเจ้าที่ดินอยู่แล้วเราเกิดมาเราต้องมีตี่จูเอี้ยเราต้องกราบไหว้ แต่ถ้าไปรับ ลัทธิของฝรั่งเศสหรืออเมริกามันไม่มีตี่จูเอี้ยมันไม่มีใครมีบุญคุณทุกคนเท่ากันหมดแล้วเป็นไงประเทศมันเละชิบหายเลย
ยื่นแล้วปลดแอดคาราบาวสิ้นศักดิ์ศรีพ้นศิลปินแห่งชาติเปิดหลักฐานชำแหละพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันจากกรณีค่ะที่ทัวร์มีการลงไปถล่มแอดคาราบาวหรือนายยืนยงโอภากุลไม่พอค่ะยังโดนแจ้งความจอโดนดำเนินคดีจากเดิมค่ะที่ต้องขึ้นเวทีไปร้องเพลงสงสัยว่าอาจจะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลแทนหลังจากที่น้าแอดคาราบาวค่ะมีการออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนพรรคส้มเอาใจ3นิ้วติ่งส้มอย่างออกหน้าออกตาในการให้กำลังใจพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบอีกทั้งค่ะยังมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เข้าใจได้ว่าน้าแอดนั้นได้เอ็นเอียงไปทางพรรคส้มเสียแล้วแม้พรรคส้มจะถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดแล้วว่ามีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจนนำมาสู่การที่กลุ่มปกป้องสถาบันค่ะมีการออกมาเคลื่อนไหวยื่นปลดน้าแอดคาราบาวพ้นจากการเป็นศิลปินแห่งชาติในวันนี้โดยวันนี้ค่ะ 14 สิงหาคม 2567 กลุ่มสปปส.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็ได้มีการเดินทางไปตามนัดโดยไปรวมตัวกันค่ะที่กระทรวงวัฒนธรรมนำโดยนายอานนท์กลิ่นแก้วประธานกลุ่มสปปส.โดยระบุว่าเดินทางไปเพื่อที่จะยื่นหนังสือจี้กระทรวงวัฒนธรรมปลดศิลปินแห่งชาติที่มีใจฝักใฝ่พวกล้มเจ้าที่กระทรวงวัฒนธรรมถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครซึ่งคนในโลกโซเชียลค่ะก็เข้าไปร่วมเห็นด้วยเป็นจำนวนมากเช่นเห็นด้วยไม่มีค่าควรตำแหน่งศิลปินแห่งชาติปลดด่วนไม่คู่ควรโดยพบว่าก่อนที่ทางกลุ่มค่ะจะมีการเดินทางไปยื่นปลดศิลปินแห่งชาติในครั้งนี้นายอานนท์กลิ่นแก้วประธานกลุ่มสปปส.ก็ได้มีการยื่นแจ้งความคดีมาตรา 112 และพรบคอมมาตรา 14 กับค่ายเพลง Warner Music ประเทศไทยซึ่งก็เป็นต้นสังกัดค่ะของวงคาราบาวกับปอท.กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเหตุที่ค่ายเพลงดังกล่าวค่ะมีการก้าวล่วงสถาบันเบื้องสูงและก็เคยมีการให้สัมภาษณ์ไว้เกี่ยวกับเรื่องของการยื่นปลดศิลปินแห่งชาติบางช่วงบอกว่าทำต้องทำให้สุดไปเลยคุณอยากจะพิสูจน์ตัวเองคุณก็พิสูจน์เอาคุณจะแก้ไขหรือคุณจะอธิบายมาตรา 112 ให้คุณไปอธิบายบนศาลแล้ววันนั้นพวกคุณกับพวกผมจะได้เจอกันบนศาลพร้อมกับบอกว่าผมเป็นแฟนคลับของศิลปินผมชอบทุกเพลงเวลามีขึ้นเวทีผมก็ร้องแต่เพลงของเขาเนี่ยแหละเราตั้งแต่อายุ 15-16 ปีก็ได้ยินเสียงเพลงมาจนถึงป่านนี้เขาแก่ เราก็อายุมากขึ้นเราก็ยังชื่นชอบเขาอยู่แต่นั่นคือการชื่นชอบแต่พฤติกรรมมันก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งการกระทำผิดหรือไม่ผิดมันก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าในการยื่นในครั้งนี้ไม่ได้มีความเกลียดชังไม่ได้มีอคติแต่อย่างใดแต่ที่ยื่นเพราะเห็นในความไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนายอานนท์กลิ่นแก้วยังบอกอีกว่าผมรักเขานะผมถึงอยากให้เขาได้พิสูจน์ว่าคุณไปฝักใฝ่เรื่องการล้มล้างการปกครองหรือไม่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองพร้อมกับมีการตั้งข้อสงสัยว่าคุณเกลียดประเทศหนึ่งมากคุณด่าประเทศนั้นมาตลอดทั้งที่ประเทศนั้นให้การสนับสนุนพรรคนั้นทำไมคุณถึงไปสนับสนุนพวกล้มล้างสถาบันมันเกิดอะไรขึ้นและก็มีการย้ำว่าเพราะผมรักผมถึงอยากให้คุณได้พิสูจน์ตัวคุณเองว่าคุณทำผิดหรือทำถูกแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาเปิดหนึ่งในหลักฐานชำแหละแอ๊ดคาราบาวกันว่าเพราะเหตุใดทำให้สมควรถูกปลดออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติโดยทีมข่าว The Truth ค่ะก็ได้มีการพบกับคลิปวิดีโอคอนเสิร์ตหนึ่งของแอ๊ดคาราบาวเมื่อช่วงปีพ.ศ. 2566 ที่พรรคก้าวไกลนั้นชนะการเลือกตั้งและอยู่ในช่วงของการโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะเป็นตัวเต็มทำให้ได้เห็นถึงคำพูดของแอ๊ดคาราบาวทุกประโยคอย่างชัดเจนซึ่งก็มีหลายจุดค่ะที่เข้าข่ายจาบจ้วงสถาบันและหมิ่นเบื้องสูงอย่างมากโดยในคลิปค่ะแอ๊ดคาราบาวพูดว่าอยากให้ใครเป็นนายกเอางี้ถ้าอยากให้ส้มเป็นนายกยกมือขึ้นและในคลิปค่ะก็ปรากฏว่ามีคนยกมือขึ้นนายแอดถามต่อว่าถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้นปรากฏว่ามีผู้ยกมือน้อยมากทำให้นายแอดพูดว่าน้อยกว่าหรออันตรายนะเนี่ยจะบอกให้แต่ไม่เป็นไรนายพิธาต้องผ่านด่านพระอรหันต์ประเทศนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วว่าเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีอำนาจสูงสุดจุดจุดจุดมีอำนาจสูงสุดแล้วลูกน้องจุดๆคือสวแล้วก็ทหารการเลือกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของจุดๆเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากถ้าโหวตแล้วนายพิธาไม่ได้เป็นนายกอย่าไปเสียใจเรื่องก็เป็นเช่นนี้เราก็ต้องอยู่ต่อไปและยังบอกอีกว่าถ้าอยากอยู่ดีกินดีก็อยู่ไปอย่างเฮียๆแบบนี้แหละอยู่ไปเฮียๆไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยดูเข้าไปดูผู้ใหญ่เขาทำอะไรไปบ้านเมืองนี้มันมีเจ้าที่เจ้าทางเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรเกินเลยกว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาก็ต้องสกัดอยู่แล้วเจ้าที่เจ้าทางมีเจ้าที่ดินอยู่แล้วเราเกิดมามีเจ้าที่เราต้องกราบไหว้แต่ถ้าไปรับลัทธิของฝรั่งเศสหรือของอเมริกามามันไม่มีเจ้าที่มันไม่มีใครมีบุญคุณทุกคนเท่ากันหมดแล้วเป็นไง ประเทศมันเละมากๆเลย อเมริกาเละ ฝรั่งเศสเละ ต้นแบบประชาธิปไตยโคตรเละ เราควรดีไซน์ประชาธิปไตยแบบของตนเองดีกว่า จีนดีไซน์ประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม ไทยดีไซน์ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มันก็จบแค่นี้แหละ ใครอัดคลิปเอาไว้เอาไปเผยแพร่ได้เลย ผมอนุญาต ผมพูดเรื่องจริง พูดจากหัวใจ ไม่ได้เกลียดชังพิธา ไม่ได้เกลียดชังใคร แต่นี่คือเรื่องจริง คุณผู้ชมคะ แม้คำพูดจะมีการกล่าวตำหนิประเทศต้นแบบประชาธิปไตยตะวันตก แต่ก็มีหลายจุดค่ะที่พูดไม่เหมาะสมก้าวล่วงสถาบันอย่างมาก ซึ่งก็เป็นดังที่นายอานนท์กลิ่นแก้ว สปปส.กล่าวไว้ไม่ผิดเพี้ยนว่า คุณเกลียดประเทศหนึ่งมาก คุณด่าประเทศนั้นมาตลอด ทั้งที่ประเทศนั้นให้การสนับสนุนพรรคนั้น ทำไมคุณถึงไปสนับสนุนพวกล้มล้างสถาบัน มันเกิดอะไรขึ้น จากนี้ค่ะก็ได้เวลาที่น้าแอดจะต้องไปชี้แจง แต่ก็อาจจะต้องไปชี้แจงบนศาลค่ะ ก่อนที่จะถูกปลดออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาตินั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้นึกถึงประโยคที่ว่าทำดี100 ครั้ง ไม่เท่าทำผิดครั้งเดียว ความดีลบความผิดไม่ได้ โดยแอดคาราบาวยืนยงโอภากุลค่ะ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักประพันธ์นักร้องเพลงไทยสากล ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ในฐานะผู้มีความสามารถมีผลงานสร้างสรรค์ และมีผลงานเป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งศิลปินแห่งชาติค่ะนับว่าเป็นทรัพยากรบุคคลสำคัญทางด้านศิลปะที่ได้สืบสานงานศิลปะของชาติจากอดีตจนถึงปัจจุบัน และดำรงสืบต่อไปในอนาคตนั่นเอง แต่วันนี้ตำแหน่งแห่งศักดิ์ศรีนี้ของแอดคาราบาวจะยุติลงหรือไม่ต้องติดตามค่ะ